หนึ่งสองสาม ไปไหมไปราชบุรีกับปูป่ะ
ต้องอยู่กับพ่อก็สิแล้วหัวเราะ
เดี๋ยวน้ำลายอยู่
เอามาที่มานี่เอามาหันมาทางนี้
มันมันมันจะมีเดี๋ยวผมจะเอาไปที่คานน้ำลาย
เอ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  ว่ายังไงครับอาคิน วันนี้ปูมานี่ปู เอาเรียกดิปู
อืม
ปู
มากันนี้ก็ปูเลย
ปู ปู
มาอย่างเดียวนี้
เรียกปูดิปู ปู เอาเอาหนึ่งสองสามปู เรียกปูได้ปะ
ลืมผ้ากันน้ำลาย
เรียกปูได้ปะให้ปล่อยให้ไหลไป
ส่วนส่วนใหญ่หนุ่มจะส่วนใหญ่
เรียกปูได้ปะโอ้
มันจะมันจะเลอะเสื้อเออ
ส่วนใหญ่หนุ่มจะเอาเขานอนเล่น
ยิ้มให้ปูแล้วนะ
เออ
เงี้ยเหรอ
ปูได้ปะเรียกปูได้ปะ
เล่นเนี่ยมี
หันหน้าไปทางนี้หันหน้า
กลางวันกลางวันไม่ค่อยให้นอนหรอกกลางวันให้เล่น
ฮะ
อุ้มเล่น
แต่แต่แต่ยายยายชอบให้นอน
ฮัลโหล
อ๋อเขาอุ้มไม่ไหวเขา
เอาเรียกเรียกปูดิ
ต้องให้นอนต้องให้นอนกลางคืนเลยหนุ่มให้นอน
ปู เรียกปูละ
ไม่นอน
กลางวันกลางวันอะไรงี้หลับนิดๆหน่อยๆได้
ไม่หมายถึงนอนเล่นนะนะ
ปู
เออเล่นมีเนี่ยเนี่ยที่เล่นนี่
เรียกปูได้ยังปูเอา
ไม่ได้หรอก
ปูหนึ่งสองสาม
ถือถือถืออย่าให้หล่นนะ
ปู
ถืออย่าให้หล่นนะ
หนึ่งสองสาม
คนเนี่ยนะโอ้
เออ
ปู
โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวสะดุดล้ม
ปู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขา
สะดุด
เอาหันมาหันมาทางนี้หันไปทำไม
ดิ้นเรื่องอะไรนี่เขาก็กอดเลยแหละ หนุ่มมันกลัวฉันจะจะปล่อยลูกหลุดมือ
หนึ่งสองสามเอา เรียกปูหน่อย ปู
เสียงดังจะใหญ่
ปู
อย่า
เรียกปูได้ป่ะ เรียกปูได้ป่ะลูก เรียกปูได้ป่ะ ป
เขายิ้มมั้งไหมยิ้มไหูมยิ้มไหม
ปู
เขาจะเล่นด้วย
ปู เอาเรียกปูก่อนหนึ่งสองสามปู หนึ่งสองสามเอาเรียกปูก่อน ปู ปูครับเอ้ยงงไม่ไม่เคยเห็นหน้าเนอะไม่เคยเห็นหน้ากันนะ ฮัลโหลเออสงสัย
ด้านอนน่ารักไหม
สงสัยวะ <laughs> เอาจะไปไหนแล้วเอาหลบทำไม
หนุ่มหนุ่มหนุ่มเขาไม่ไว้ใจ
ฮะ
อืม
โอ้มันก็น่าหรอกมันยุบึกเลยหนุ่ม
อ่ะ ฮะ ไอ้ยะ
ไม่เคยอุ้มกันเลยตั้งแต่เกิด
ไอ้ยะ
น่าจะหนักแปดกิโลแล้วเนี่ย
มาบึกเลย
ไอ้ยะแปดกิโลนี่เกินใช่ไหม
นะ
เกินปะ
ลดละ ก็ต้นเดือนเจ็ดเจ็ดกิโลไปปลายแล้ว
เกินหรือไม่เกิน เกินไหมแปดกิโลนี่เกินเกินไหมลูก
แม่หายห่วงเลยอยู่อะ
เกินปะ เกินปะ
หนุ่มแม่เขาหายห่วงนะ
เกินหรือไม่เกินเกิน เกินหรือไม่ถึงโอ้ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบเอามือปัดออกไม่ชอบ
แรงเยอะเลย
เออไม่ชอบเอามือปัดออก
ไอ้ชอบก็ต้องใส่
ว่าจะหลุดมือแล้วหนุ่มจะหลุดมือแล้ว
โอ้เห็นไหมนั่นไม่ไม่ชอบ ไม่ชอบนะ
เมื่อยอ่ะแม่เมื่อยฮะ
หนุ่มหลาน
ไม่ใช่ไม่ชอบไอ้นี่ที่มันเอามาใส่คอนี่ไม่ชอบไม่ชอบมากๆเลยนะ
อืม อืม
ไม่ชอบ ชอบไหม
อันนี้ไม่ใช่อากินไม่ไหวนะย่าไม่ไหวแล้ว
อ่ะไม่ไหวมามาไม่ไหวมา
ย่าไม่ไหวแล้วย่าไม่ไหวแล้วต้องอุ้มอีกแบบหนึ่งต้องอุ้มแบบ
ปล่อยปล่อยปล่อย